สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องพิลมซาวช่างอเมเจอร์ วันนี้เราจะพามาชมตู้เบส พ่นสี เสร็จใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ใส่หูแล้วก็สิเตรียมใส่ตะแกรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นฝาหลัง วันนี้พ่นสี9ใบนะครับ วานพ่นไป8ใบ พอดีหมดสต็อกที่ว่าเราใส่เหล็กไว้นะครับ เดี๋ยวแต่หมู่ บ่ทันได้ใส่เหล็กทันได้เฮ็ดสีนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ส่วนที่ว่าบ่ทันได้ใส่เหล็ก หมดสต็อกเลยครับหลายๆถือว่าโอเคครับช่วงนี้ เริ่มขายดีครับ โรงงานก็สิหกนะ เดี๋ยวพอดีมี แฟนคลับเพิ่นอยากเบิ่งปากฮ้อนนะครับเดี๋ยวเรา รีวิวให้เบิ่งนะครับ หลายคลิปแล้วเพิ่นขอมาว่าบ่ได้เพิ่นเบิ่งนะครับนี่ครับเป็นปาก เสียงแหลม ปากเสียงแหลมใช่ครับตู้ไล่เล่นะครับ โอ้มือสร้างก็สีดำกับพ่นสี นี่ครับ ลักษณะที่เขาใส่กระตู้จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านเอียงหน่อยนี่เข้าไปในตู้แล้วก็ด้านเอียงหลายนั่นออกนอกตู้นะครับ ความหมายก็คือ เอียงหน่อยเข้าข้างในนี่ให้เสียงมันเข้าไปในตู้หน่อยที่สุดนะครับเพราะว่าตู้เขานี่เขาใส่ปากเสียงแหลม คือให้หันเข้าหากันนะครับหันด้านหน่อยหากันแบบนี้ครับ อันนี้ก็เข้ามาหน่อยนึงท่านนี้ก็เข้ามาหน่อยนึงมัน มาหากันมันก็ที่ balance กันพอดีนะครับ สองฝั่งแบบนี้เขาให้มันออกด้านข้างหลายกว่านะครับออกด้านข้างท่านนี้ออกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ออกทางนี้นะครับแล้วก็ตัวกลางนี่คือเขามาหากันหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ปากนี่ขี้ฝุ่นจับครับ โอ้พอมันกัน <laughs> พอได้ขี้ฝุ่นตัดไม้นะครับ จะดอกกับไม้นะครับ นี่ก็คือปากเสียงแหลมของอเมเจอร์ ยังใสทรงไกล นี่นะครับ ชมหน้าของ ปากเสียงแหลมนะครับแฟนคลับเพิ่นอยากเบิ่งนะครับ เอาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เขาก็สิ คือไม้ตัวนี้เขาก็ใส่ ตัวยึดกับตูด เสียงแหลมนี่เขาก็เอาเป็นไม้นะครับใส่เข้าไป นี่นะครับ ไม้กลมๆใส่แล้วก็ทับโดยเรซินนะครับ นี่ก็ใส่เรซินเข้าไปครับยันค้ำยัน เพื่อไว้ตูดนี้หักนะครับเพราะว่ารับน้ำหนัก ของแม่เหล็ก ตูดแม่เหล็กนะครับตัวนี้ไม่ได้ค้ำ สองฝั่ง มาหักง่ายครับเว้นแต่ที่รถ กระแทก ใครอีหลีรถ ตกรถนี่สิครับเฮ็ดตู้ล่มนี่สิครับเพราะว่าน้ำหนักของแม่เหล็กมันหนักนะครับมันก็เลยพาตัวนี้บีหักไปนะครับแต่ว่าก็ ส่วนหน่อยนะครับ เห็นแต่ตู้ล่มอีหลีนะครับนั่นก็สิ หัก แน่นหนาครับแน่นหนา เดี๋ยวไปชมตู้ ใส่ หูนะครับ จากพ่นสีแล้วนะครับโอ้มื้อนี้อากาศร้อนครับฝนก็ทำท่าสิตกครับฝน แรงว่าตก อาจจะเสียงดังแน่นะครับเพราะว่า ทั้งปุ่นกับเคียเล็กนะครับเสียงเคียเล็กมันเสียงดังนะครับ เวลาเห็นงานมื้อนี้พอดีพ่นสีแล้วก็เลยอยากให้พี่น้องแฟนคลับ ได้ชมกันนะครับสวยๆงามๆพ่นสีแล้วใหม่ๆครับ ประเทศไทยแฟนคลับได้เบิ่งกัน เม็ดสีเหลี่ยมม่วงๆว่ะ พ่นสีแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ ต่อไปเป็นขั้นตอนใส่ตะแกรงนะครับใส่ตะแกรงใส่แจ็คอันนี้ น้องก็ไปเอา ตะแกรงมาใส่ครับ ใส่หูนี่จะเป็นหูพลาสติกนะครับบ่ได้หูซี่หูเป็นหูพลาสติก ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อ แฟนคลับ เมเจอร์ทุกท่านนะครับ ที่เขามาชม เขามาติดตามทั้ง 11,000 คนแล้วนะครับที่ เขามาติดตามในช่องเมเจอร์ของเขานะครับช่องพิลมซาวช่างเมเจอร์นะครับเป็นกระบอกเสียงอีก ทางหนึ่งให้ ทางโรงงานเมเจอร์เขานะครับ ได้ให้แฟนคลับให้ ลูกค้าได้รู้จักเมเจอร์ ขึ้นมาอีกนะครับ สั่งจองได้ทั้ง network ทั้ง ทุกๆอย่างนะครับ สั่งจองได้ครับผม เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม